พี่เกดคะสวดจักรพรรดิเนี่ยเปลี่ยนภพภูมิได้จริงเหรอคะ โอ้สูดหายใจลึกๆนะคะคำตอบคือสวดจักรพรรดิเนี่ยสามารถสร้างสะสมบุญบารมีแล้วก็อุทิศส่งไปให้กับคนที่เราอยากให้ไม่ว่าจะเป็นเทวดาจาตุมหรือหมู่ญาติเพื่อให้เขามีแสงบุญอันเนี้ยแล้วก็เอาเป็นเสบียงเพื่อปรับภพเปลี่ยนภูมิหรือไปตามกรรมของเขาได้ค่ะคราวนี้การคำถามคำถามนี้มาก็อาจจะมีคนรู้สึกว่าโหยแค่สวดเนี่ยจะมีพลังเปลี่ยนจากสัมภเวสีไปเป็นเทวดาได้เลยเหรอต้องกลับมาตรงนี้นะคะคำว่าปรับภพเปลี่ยนภูมิเนี่ยไม่ได้แปลว่ากวาดล้างผีทั้งหมดทั้งมวลอ่ะผีเกเรผีไม่น่ารักเนี่ยพอสวดจักรพรรดิแล้วเขาฟื้บลอยไปเป็นเทวดาหมดเลยสมมุติในทางโลกนะคะได้เลื่อนขั้นนะคะอ่ะคนนี้ทำงานดีขนาดนี้นะคะก็จะแบบเหมือนกับว่าการทำงานดีเขาก็จะได้เลื่อนขั้นอย่างสมมติในโลกวิญญาณมีบุญดีเขาก็จะได้เลื่อนขั้นเราจะจะนึกเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะแต่คราวนี้ในทางโลกเนี่ยเลื่อนขั้นก็เป็นไปตามเนื้องานเนาะว่าควรจะต้องไปสายไหนหรืออะไรยังไงแต่ว่าในทางธรรมหรือในการแผ่บุญเนี่ยค่ะ เป็นการสวดจักรพรรดิเป็นการส่งบุญให้เขาได้ไปตามกรรมนะคะสมมติพี่เกดตายแงะไปนะคะพี่เกดเป็นโจรขี้ขโมยนะคะพี่เกดน่าจะแบบว่านั่นแต่อยู่ๆเนี่ยพี่เกดเกิดน้อยใจคิดฆ่าตัวตายตายก่อนกำหนดเป็นดวงวิญญาณตกค้างอย่างเงี้ยค่ะพี่เกดก็จะต้องงงๆโกงๆอยู่อย่างเงี้ยจนกว่าจะครบอายุไขถึงจะไปตามกรรมของตัวเองได้ไปเกิดบ้างลงนรกบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่แต่บังเอิญมีคนสวดจักรพรรดิเนี่ยแวะเวียนเข้ามาแถวๆนี้นะโมพุทธายะภูมิที่ตกค้างแถวนี้พี่เกด Tanyamai ด้วยมาเอาบุญนี้ไปนะพอพี่เกดได้รับแสงสว่างแห่งบุญนี้พี่เกดไม่ต้องติดแงกอยู่ในคุกของการที่แบบตายก่อนอายุขัยตรงนี้แบบที่ไปไหนไม่ได้อะค่ะนะคะพี่เกดก็จะแบบอ๋อได้บุญแล้วแต่ไม่ใช่กลายเป็นเทวดานะคะพี่เกดก็ต้องไปตามกรรมอ้าวสมัยเป็นมีชีวิตพี่เกดขี้ขโมยขี้นินทาอ้าวลงไปชดใช้อาจจะต้องลงนรกปรับภพเปลี่ยนภูมิเพื่อไม่ให้ติดค้างอยู่ตรงนั้นและได้ไปตามกรรมค่ะคราวนี้มันต้องกลับมาทำได้จริงเหรอคะอ่ะอย่างนี้พี่เกดถามว่าแล้วการส่งบุญกุศลนะคะอุทิศบุญกุศลเราทำได้จริงหรือเปล่าคะ การที่ทำบุญทำทานแล้วเราส่งบุญไปให้ใครต่อใครพี่เกดก็ไม่รู้ว่ามันได้จริงหรือไม่ได้จริงแต่มันจะเป็นความเชื่อที่สบายใจว่าเราสามารถแผ่เมตตาจิตตรงนี้เอื้อเฟื้อนะคะบุญบารมีของตัวเราเนี่ยให้กับภพภูมิทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุได้ยกตัวอย่างนะพี่เกดยกตัวอย่างอย่างนี้ว่าทำไมพี่เกดถึงบอกว่าจักรพรรดิมีจริงๆบทจักรพรรดิเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นจากการเอามาเปลี่ยนภพภูมิปรับภพเปลี่ยนภูมิขนาดนั้นนะคะแต่ว่าพูดเพื่อให้กระชับมาดูความเคลื่อนไหวก่อนเนาะเวลาเราทำบุญไปถวายสังฆทานไปปล่อยปลาไปใส่บาตรไป โอนเงินให้มูลนิธินู่นนี่นั่นเราสร้างกุศลดีๆแล้วพอมันเกิดการสะสมบุญมันเหมือนเรามีมีบุญแล้วอะค่ะอยู่วันดีคืนดีเราก็รู้สึกแบบกรวดน้ำให้ญาติอุทิศบุญกุศลให้ญาติคำถามคือเราอุทิศบุญกุศลให้เขาไปทำอะไรคะเอาเอาไปเก็บเอาไว้ค่ะสวดแต่ไม่ใช่ถูกไหมมันไม่ใช่คำตอบนี้เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยอ๋อก็แบบว่าพ่อแม่ที่ตายไปแล้วอะก็จะได้บุญนี้เขาจะได้ไปเกิดอะค่ะ การไปเกิดคือการปรับภพเปลี่ยนภูมินะคะก็แทนที่จะยังเป็นดวงวิญญาณอยู่ตรงนี้เขาก็จะได้ปรับไปตามกรรมของเขาถ้าคุณพ่อคุณแม่เรามีกรรมดีอ่ะเขาก็อาจจะได้ไปเกิดเลยดีมากๆก็อาจจะไปเป็นเทวดาก่อนแต่ถ้าเกเรจิตหมกไหม้ตอนตายโอ้สงสัยเขาจะต้องติดภูมิเขาก็จะถูกปรับว่าไม่ต้องอยู่ค้างเป็นผีวนเวียนป้วนเปี้ยนที่คนเขาเรียกกันว่าคล้ายๆว่าสัมภเวสีไหมนะคะหรือว่าดวงวิญญาณที่แบบยังไม่หมดอายุไขก็ยังต้องอยู่เพื่อให้ครบเวลาคราวนี้การสวดจักรพรรดิเพื่อปรับภพเปลี่ยนภูมิอะค่ะทุกเราสวดกันทุกวันเราไม่ได้แบบว่าแบบอย่างบางคนใส่บาตรนะคะใส่บาตรบางคนอาจจะใส่ทุกวันแต่บางคนเนี่ยไปยกช่อฟ้าไปทำกุศลอันนู้นอันนี้นานๆทำทีนานๆทำทีก็นานๆสะสมสร้างบุญสักทีเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบว่าวันดีคืนดีก็ทำไปแล้วก็ค่อยไปกรวดน้ำแต่ว่าการสวดจักรพรรดิอะค่ะคือสะสมบุญทุกวันมีบุญเพื่ออุทิศได้ทุกวันส่งบุญได้ทุกวันซึ่งในศาสตร์ของหลวงตาเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นการแผ่บุญเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราสวดอะค่ะ มันเป็นการเอาใจของเราเนี่ยมาสร้างกุศลกรรมเนาะสร้างกุศลกรรมก่อนกุศลกรรมตรงนี้มันก็จะเป็นแสงสีขาวๆทำให้ใจสบายผ่อนคลายไม่มีความเป็นอกุศลจิตเกิดขึ้นมันมีแต่ความรู้สึกโอเคดีๆดีๆเขาก็เรียกว่าอันนี้คือบุญนะคะเพราะว่ามันมีจิตที่สบายทั้งขณะทำก่อนทำหลังทำเราก็สบายเรามีแสงบุญปุ๊บแล้วเราก็สามารถมีเราสวดทุกวันเรามีบุญทุกวันสวดวันละสามรอบก็ได้สะสมบุญวันละสามรอบเรามีแสงบุญเยอะแล้วในศาสตร์นี้ก็แบบว่าได้บุญเข้ามาแล้วก็เอามาครอบวิมานให้กับตัวเองเหมือนกับว่าเสกปิ๊งปิ๊งนะคะให้ตัวเองเนี่ยมีความราบรื่นคล่องตัวนึกถึงครูบาอาจารย์หลวงปู่ดูหลวงตาม้าน้อมบุญบารมีท่านแล้วเผื่อแผ่ไปยังเพื่อนมนุษย์ที่เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนมนุษย์นะคะเขาบอกว่าให้สัตว์โลกที่เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งหมูหมากาไก่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านะอาใครก็ตามที่ยังมีการเวียนว่ายตายเกิดนะคะจริงๆก็แผ่ไปตรงนั้นแต่หลวงตาพูดกระชับกระชับแบบสั้นๆว่าภพภูมิทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเปรตอสุรกายคือไม่ว่าใครก็ตามที่ต้องการกำลังบุญเนี้ยแล้วสามารถน้อมเข้ามาได้และเห็นแสงบุญนี้มาเอาไปนะเอาปุ๊บเป็นเสบียงนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคอลเลกเนาะของของที่แบบว่าเป็นบรรณาการที่แบบเอาไปยื่นให้ท่านท้าวจตุโลกบาลหรือท่านยมพบาลอะไรก็แล้วแต่ว่าเนี่ยค่ะมีบุญจากการที่คนนี้เขาสวดมนต์แล้วก็แผ่บุญมาให้หลวงตากับพรรคพวกอะค่ะเขาสวดมนต์ส่งมาให้ทุกวันเนี่ยก็ไปรับบุญตรงนี้มาขอไม่ติดค้างตรงนี้แล้วนะขอปรับไปเลยขอไปตามกรรมนะคะจริงๆมันคือการไปตามกรรมของเขาค่ะ เราไม่สามารถปรับให้ใครไปเป็นเทวดาได้ทุกองค์ แต่เราแผ่บุญเพื่อส่งแสงบุญให้เขาไปตามกรรมได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันเลยเวลาเราไปทำบุญเพื่ออุทิศให้กับญาติของเราอะจริงๆแล้วส่วนใหญ่เราก็อ๋อให้เขาไปเกิดนะคะ ให้เขาไปเป็นเทวดา แอบเห็นอะไรตรงนี้ไหมคะจากผีไปเป็นเทวดามันก็เหมือนปรับภพเปลี่ยนภูมินะคะ แทนที่จะอยู่ภูมิตรงนี้ก็ไปตรงนั้น แต่จริงๆแล้วการอธิษฐานแบบนี้ก็เป็นคำกระชับกระชับ แต่ในความหมายหรือการเคลื่อนไหวจริงๆแล้วลองหลับตานึกภาพตามนะคะ ก็เหมือนกับการอุทิศบุญกุศลให้เนี่ยแหละค่ะ แล้วพอเขาได้ไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาสามารถเอาบุญตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องติดค้างแล้วก็จะไปตามกรรม ไปตามกรรมในที่ไม่ใช่แบบแปลว่าเป็นเทวดานะ เขาเคยทำกรรมดีนะคะ ทุกขภูมินะคะ สุขภูมินะ เขามันมีอะไรนะ สุคติภูมิกับทุกขภูมิใช่ไหมคะ ทุกขติภูมิกับสุคติภูมิก็คือทำดีก็ได้ไปในที่ที่ดี ทำไม่ดีก็ได้ไปในที่ที่ไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับว่าเราดวงจิตนั้นนะคะ เขาจะได้ไปตรงไหน เอาอย่างนี้ ดวงจิตนั้นตอนเป็นคนอยู่อ่ะ เขาบันทึกอะไรมากกว่ากัน กุศลหรืออกุศลมากกว่ากัน แต่พอเขาได้รับแสงบุญเนี้ย เขาก็ไม่ต้องติดค้างนะคะ การติดค้างแล้วทำบุญก็ไม่ได้ สร้างบุญก็ไม่ได้เนี่ย มันก็รู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนอยู่ในคุกอะ รอวันถูกประหารไปวันๆนะคะ แต่ว่าการที่พวกเราสวดมนต์นะคะ สร้างสะสมแสงบุญน้อมบารมีครูบาอาจารย์ แล้วแผ่ไปให้แบบไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง ให้กับภพภูมิทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ ให้กับ ผู้ที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเหมือนสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อันเนี้ยมีนิ่งเดียวกันเลยค่ะนะโมพุทธายะภพภูมิทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุนะคะมารับบุญนี้แล้วก็ให้ไปที่ชอบที่ชอบไปที่ชอบที่ชอบก็คือ เคยทำอะไรที่เป็นที่ชอบก็ได้ไปในที่ที่ชอบแต่ถ้าทำอะไรแล้วไม่น่ารักก็ไปตามกรรมของตัวเองแค่นั้นเลยค่ะเพราะฉะนั้นพี่เกดไม่แน่ใจนะคะว่า การสวดจักรพรรดิเนี่ยมันเพื่อปรับภพเปลี่ยนภูมิขนาดนั้นหรือเปล่าบางคนก็บอกตั้งใจเพื่อจะปรับภพเปลี่ยนภูมิแต่ว่า ให้มองอย่างนี้ดีกว่าค่ะว่าอย่างแรกเลยทุกครั้งที่เราสวดอะสิ่งที่มันถูกปรับคือขั้วอารมณ์และขั้วหัวใจของตัวเราก็ไม่ได้เป็นคนหมกไหม้ร้อนรุ่มวุ่นวายหรือวุ่นวืออยู่กับเรื่องทางโลกแค่เพียงอย่างเดียวเรามาอยู่กับบทพุทธมนต์ตั้งใจสะสมแสงบุญแล้วก็แผ่เมตตาออกไปตรงเนี้ยนึกภาพตามสิคะว่าคนที่สวดมนต์แผ่เมตตานะคะโมทนาบุญอยู่ตรงเนี้ยมีการบันทึกบุญตรงเนี้ยก็เป็นคนคนหนึ่งที่ปรับพฤติกรรมตัวเองไม่ให้เป็นอกุศลกรรมสร้างคนสร้างตัวเองให้เป็นคนที่แบบน่ารักในความคิดคำพูดการกระทำนะคะไม่ปากก็สวดมนต์อยู่เอาไปว่าใครก็ไม่ได้แถมพอสวดเบาๆเพลินๆก็นึกน้อมครูบาอาจารย์แล้วก็แผ่บุญออกไปได้อันนี้คือปรับลักษณะนิสัยของเราให้เป็นคนที่น่ารักขึ้นทุกครั้งที่สวดมันก็ไม่ติดภูมิแล้วค่ะเพราะว่าตัวเราก็แบบเหมือนเป็นนางฟ้าเป็นมดงานของหลวงปู่หลวงตาแล้วมันปรับใจเราได้พอเราเกิดความสงบสบายอะค่ะจิตที่มันมีเมตตาตรงเนี้ยมันก็อยากจะเผื่อแผ่เนาะให้ สัตว์โลกทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น คือไม่ว่าจะเป็นคนไปเป็นวิญญาณเป็นหมูหมากาไก่เราก็แผ่ให้ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆคือการปรับภพเปลี่ยนภูมิตรงนี้มันพูดเพื่อให้ดูกระชับนะคะ ให้เราอยากช่วยเหมือนหลวงตานำเพื่อให้อยากให้เราช่วยเหลือดวงวิญญาณติดค้าง แต่จริงๆการสวดจักรพรรดิเป็นการเผื่อแผ่แสงบุญให้กับเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายของเราเนี่ยแหละค่ะ หวังว่าจะได้ไอเดียนะคะ และหายคาใจไปสวดมนต์บันทึกบุญแผ่บุญกันค่ะ